ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ สาวเดือด ไรเดอร์อ้างติดต่อไม่ได้ เลยเอาอาหารไปกินหมดแล้ว วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งโพสต์เรื่องราวลงในกลุ่มเบเกอรี่พอเพียง หลังไม่พอใจการบริการของแอป ให้บริการเกี่ยวกับการส่งอาหารเจ้าหนึ่ง ทั้งยังถูกไรเดอร์นำอาหารที่สั่งไปกินอีก โดยเธอได้ระบุว่า เธอได้สั่งพิซซ่าสี่ถาดใหญ่ แล้วคอลเซ็นเตอร์ก็โทรมาคอนเฟิร์มรายการอาหาร และช่องทางการจ่ายเงิน ซึ่งของเธอใช้ระบบตัดเงินออนไลน์ไปเลย พร้อมทั้งยืนยันที่อยู่การจัดส่งอย่างถูกต้องครบถ้วนชัดเจน และแจ้งว่ารอประมาณหนึ่งชั่วโมง เนื่องจากออเดอร์เยอะ กระทั่งครบหนึ่งชั่วโมง เธอจึงหยิบมือถือขึ้นมาดู ก็พบว่ามีสายไม่ได้รับ จึงรีบโทรกลับไป ปลายสายคือไรเดอร์รับสายแล้วพูดว่า ผมโทรหาพี่ไม่รับ ผมเอาอาหารพี่ไปกินหมดละ และในแอปขึ้นว่าเราได้ติดต่อคุณไปแล้ว ที่อยู่ไม่ชัดเจน ทำการยกเลิกออเดอร์ และแจ้งว่าจะไม่คืนเงิน ทำให้เธองงว่าในเมื่อคอลเซ็นเตอร์โทรมาคอนเฟิร์มออเดอร์แล้ว ทั้งที่ที่อยู่ก็ชัดเจน แล้วถ้าไรเดอร์มากดกริ่งหน้าบ้าน แม่ของเธอก็จะออกมารับทันที เพราะรอกินอยู่ แต่กลับไม่มีใครมา จากนั้นเธอจึงโทรไปที่คอลเซ็นเตอร์ก็ติดต่อไม่ได้ กดร้องเรียนขอความช่วยเหลือผ่านแอป ก็ไม่มีใครติดต่อกลับ โทรกลับไปหาไรเดอร์ขอเบอร์ติดต่อหัวหน้า ก็ไม่ให้ แจ้งว่าไม่ว่าง พร้อมทั้งบอกอีกว่า ผมไปถึงหน้าบ้านพี่แล้ว แล้วพี่ก็ไม่รับโทรศัพท์ ผมช่วยอะไรพี่ไม่ได้ ความผิดพี่ ล่าสุดคอลเซ็นเตอร์ติดต่อกลับมาหาเธอ หลังจากที่เธอแจ้งว่าจะดำเนินคดี ซึ่งคอลเซ็นเตอร์ระบุว่าจะขอคืนเงินให้กรณีพิเศษ แต่เธอส่งเรื่องร้องเรียนพฤติกรรมไรเดอร์ที่ไม่เหมาะสมรายนี้ไปด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ